สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีในวันแรกของการทำงานของคุณผู้ชมส่วนใหญ่ หลังจากที่ได้หยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที พร้อมกับดิฉันขวัญศรีสำรวน วันนี้เราก็ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงที่หลากหลายและสร้างสรรค์ตามชื่อรายการมาฝากกันเพียบเช่นเคยเลยค่ะ สำหรับข่าวแรกของเราวันนี้นะคะ ก็ขอเริ่มด้วยพิธีบวงสรวงพระบรมรูปหล่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สิบเจ็ด เมษายน ที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ชาววัดอรุณเมื่อวานนี้ค่ะ
คึกคักยิ่งใหญ่และเป็นสิริมงคลกับผู้ที่ไปร่วมงานอย่างมากเลยนะคะสำหรับงานวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของชุมชนลานมะขามบ้านหม้อและชุมชนใกล้เคียงในย่านเขตบางกอกใหญ่และเขตบางกอกน้อยรวมถึงประชาชนฝั่งธนบุรีตลอดจนผู้ที่เคารพเลื่อมใสจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณปากซอยวังเดิมบางกอกใหญ่ซึ่งเป็นบริเวณกรุงธนบุรีเดิมซึ่งปีนี้พิเศษที่วันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สิบเจ็ด เมษายนตรงกับวันอาทิตย์ที่เป็นวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านพอดีด้วยซึ่งได้จัดงานอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปีโดยได้ถือฤกษ์มงคล แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีอันเป็นเวลาพระราชสมภพจัดพิธีบวงสรวงพระบรมรูปหล่อพระองค์ท่านก่อนจะอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนพระแท่นในขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่ยาวกว่า สอง กิโลเมตรพร้อมมีผู้ร่วมขบวนกว่า หนึ่งพัน ชีวิตแห่ไปให้ประชาชนได้กราบไหว้สักการะทั่วเขตบางกอกใหญ่นำขบวนโดยสัตว์มงคลของจีนเนื่องด้วยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงมีเชื้อสายทางพระราชบิดาเป็นชาวจีนอย่างมังกรสามตัว และสิงโตจากเก้าคณะ ตามด้วยขบวนชุดนักรบไทยโบราณสมัยพระเจ้าตากสินมหาราช ขบวนนักรบชุดไทยโบราณที่ขี่ม้ามาอย่างสง่างามตามรอยพระเจ้าตาก การแสดงศิลปะการต่อสู้ไทยโบราณกระบี่กระบอง การแสดงการละเล่นพื้นบ้านที่นิยมในสมัยนั้นอย่างกระตั้วแทงเสือ รวมถึงมหรสพรื่นเริงของไทยรำกลองยาวเถิดเทิง และอีกมากมาย เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีผู้กอบกู้เอกราชจากพม่าหลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองและก่อตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ค่ะ